เอ้าเฮียไม่ ถูก
We do this for science.
โอ้สภาพตรงนี้อีกอะโคตรเกลียดเลย เออตรงนี้กลัวคนอยู่ลงนี้เลย แยก
Over there looks fun. Scratch that.
Shit oh shit oh shit
Let's head in that direction.
ลงนี่แม่งเลย แล้วก็ไปยิงข้างบน
Let's go over there. I'm bored here. Heads up. Bloody land run.
First blood. Who'd have thought a blood sport would be so bloody?
อืม ยังไม่พร้อมเล่นเลย
Charging my shields.
อืม
ไอ้เหี้ยกูต่อยไม่โดนไอ้สัตว์โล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 
โอ้
ไม่ไม่ไม่
โอ้ยเวโลเวโลเวเวลีโลเวลีโล one shot one shot one shot เว one shot
Hey, watch my back, pals. There's a new kill leader out there.
สองตี้เหรอ
That one's out for the count. Rings around the corner and we've got 30 seconds. Reloading.
ไหนวะ
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on.
สวัสดีคนดูด้วยนะครับ
10 seconds. The ring's close and we're cutting it. Well, close.
มันอยู่ไหนมันวะ
ไม่รู้หนีไปแล้วมั้ง
หนีแล้วไอ้เหี้ยส่ง เฮ้ยยัง
Healing up. Spotted a vampot over there. They're shooting at me. I cracked that hooligan shield.
สวย
All those bomb pots are down for the count.
มันไม่ได้แตะเรา
you are เอาพีคีเปอร์ปะ
ฮะ
เนี่ย
เออเอาดี
Here. Eyes to the skies. A care package.
อุ้ย
เก็บอันนี้ดิ
แบตทีเรียลนะ
สวัสดีคนดูด้วยนะครับแชทมาคุยกันได้นะ โอ้โอ
โอ้ย เฮ้ยมึงร้องอย่างนั้นเลยใจคอไม่ดีเลย
อะไรเค็ม ทำตัวงงๆปกติก็ได้นะทีมไม่มีใครว่าหรอก
โอ้โหสภาพ
Got some materials for us.
มาก กู
<laughs> ไม่มีใครเก็บไอ้นี่หรอ
เก็บไปแล้วอันหนึ่งเพื่อนไม่ยังเก็บกันหนึ่ง
Got some materials for us.
ต้องกลับมาเปิดเช็ค stream ดิว่ามันหน่วงเนาะ
เจอสกอร์เปียนบอกเลย
มันกระตุกหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย มันแหลกจริงว่ะอยู่ ก็เล่นเมาส์ก็มันก็พอเล่นได้แต่มันมีช่วงเฟรมตกอะ
ที่คอมมึงละ
แรมไอ้เหี้ย ว่าแรมละ กูเคยใช้การ์ดจอตัวนี้เล่นอยู่แล้วมันไม่มีอาการกระตุกที่อะไรเลย ถ้าปรับ 720p มันจะได้ 70 ถึง 100อ่ะ แต่นี่คือแบบ ตกบ่อยมากแรมไอ้เหี้ย
Rejuvenate. Zipline over there.
ไปนู่นเหรอ เข้าวงดีกว่าไหม
โอ้โอแต้มไม่พอ
ไอ้เหี้ยมึงกระตุกไหมเมื่อกี้
ไม่รู้อะ
มันขึ้นแดง
เมื่อกี้ไม่ได้มองจอ
Darlings.
ปิงมันขึ้นแบบแดงปุ๊บแล้วก็หาย
ได้ Flatline มาเล่นกับพอละ Flatline ม่วง สวัสดีคุณดูด้วยนะครับ ผมใช้เมื่อคืนได้นะโอ้ stream หน่วงว่ะ stream 2K ไม่ไหวแล้วนี่อ่ะ
มีคนดูอ่ะ
800 คน
สภาพไอ้เหี้ย กูเรียกว่าสวัสดีผี
โอเคเดี๋ยวรอบหน้าตั้งเป็น Full HD เดี๋ยว
อยู่ตรงนี้ก็มีคนฟาร์มแล้ว
โอเค เช็คแป๊บว่า การ์ดจอมันไปเท่าไหร่แล้ว
Secured some materials.
โอ้การ์ดจอบอกเออกู encoder 100แล้วไม่ไหว แล้ว
The distance between us is vast. Focus on your maps.
เอาการ์ดจอมาทรมานเล่นใช่ ไหม
Just a tick. Healing up.
<laughs> แน่นอน
A leaf to our enemy. Let us follow it.
โอ้โอ
Secure. Healing up.
ยูเอาไหมกบทอง
ที่วิ่งออกไปนอกวงทำไมเนี่ย
เผื่อมีคนอยากเล่นเก็บให้
เก็บอะไร
กบทอง เล่นเปล่า
มาก็ได้
Just a tick. Healing up.
พวกกูยิงสโคปทองแม่งเดี๋ยวนี้ดีกว่า red dot นะเฮีย แม่งเจอแต่สโคปทองอ่ะแบบเนี้ย
Round 2. Beginning ring countdown. Need a wee rejuvenation.
New ring is distant.
Replicator being delivered.
Blessings upon us. A replicator
Thank
Optics here.
descends.
you.
Close range. Bet I can Evo shield here. Level 2.
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะ
ใครยิง
กดยิงทีละนัดดีไหมคิม
สภาพ
กดยิงทีละนัด <laughs> แอนนกดีกว่า
เฮ้ยแล้วมันไปอยู่อะไรนอกวงอ่ะ
The ring is distant. Trust the winds.
กูไม่ชุบด้วยไอ้เหี้ย สภาพจัดเลย
ไปตามนกกันเร็ว
Our aim is clear. Enemies lie that way.
I'm using a Phoenix kit.
Ready, set, go!
งั้นคนเพียบเลยป่ะน่ะ
Let's go here. Hells yeah. Half the squads are toast.
เล่นแบบกระตุกกระตุกครับ ไอ้เหี้ยแต่ก่อนนี่มึงจำไอ้ยูน่าจะไม่ถือน่าจะยังไม่เข้าสู่วงการคอมอะ
10 seconds. The ring is close.
ทำไมวะ
ประมาณกี่ปีวะ อุ้ยหลายปีตั้งแต่กู14 13 14อ่ะตอนนั้นแรมตอนนั้นคอมมันจะแรม8แล้วคือมันหรูแล้วอะแรม8อะแต่ก่อนอะ โคตรหรู เลยนะใคร
The ring is moving live fighters. No one is inside.
แต่ก่อนแรม16คือแบบ พวกเกมเมอร์แต่แรม8คือแบบทั่วไปเฮีย
That way calls to me.
แต่ตอนนี้แม่งต้องแรม16ละแรม16เผลอไม่พอด้วย
Attention. Delivering care package. Eyes to the skies.
อยู่ๆข้างหน้า
A care package.
กู
มายุคตอนแรม1,000นะดิ ไม่เถียงด้วยสุดยอดไปเลย เถียงไหนก็ได้
ไม่อยากเถียงอะไรเฮีย
Shall we head this way?
โอ
จะเถียงทำไม
้ เถียงหน่อยก็ได้ไหม
Ah, hold on. Crafting.
การ์ดจอบอก encoder ไม่ไหว stream 2K encoder 100% อ่ะเราจบนี่เราจะเปลี่ยนเป็น Full HD อ่ะ
ไอ้ เฮ้ยมีคน
Taking fire.
กูบอกว่ามีคนใช่ไหมทำไมไม่เคยฟัง
มีปุ๊บ3 วิน็อกเลยหมายความว่าไงวะ
Found only the two of us remain.
ไอ้ สองตัวบินมาหากูไอ้เหี้ย ว่าจัด
Trust in the All-Father.
Oh, pure brilliant that is.
A leaf to our enemy. Let us follow, marking our surroundings. Reloading.
โอ้ยเหี้ยนี่ ไอ้ เหี้ยนี่เอา
Taking a moment to recharge my shields.
จริง
อะไร
Just a tick.
ยิงทีละนัดเนี่ย ไอ้ฝั่งนู้นงงปืนที่อะไรวะ
เดี๋ยวมันแปลกๆ
Care package over there.
Replicator marking our surroundings.
เฮ้ยทำไม เฮ้ยทำไมกระสุนยิงโดนแล้วมันเป็นสี งง
I have fallen.
You call that a firearm? That's adorable.
โอ้สภาพจัดไอ้เหี้ย
โอ้ใช้ Streamlabs แล้วไม่ไหวว่ะ
มันก็ปรับไปแค่ Full HD ดิ มันจะไปยากอะไรอยู่
เฮ้ย what รู้สึกถึงความแปลกๆแล้วว่ะคิม
Package over there.
คือเราจบแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะกูว่าไม่น่ารอดหรอก
ถ้ามันรอดขึ้นมาทำไงอ่ะ
Oh, I'm in the ring already. That's what a good news that.
ก็ช่างแม่งเหอะ เฮ้ยออกเหอะไอ้เหี้ย